โอ้โห โอ้ยชิ น่ากินมากแต่มันขาดอะไรนะอ๋อ
<laughs> อืม
โชยุโชยุโรซี่หยิบโชยุให้หน่อย
หยิบอะไรอันนี้ไหม
ไม่ใช่นี่มันโชยุที่ไหนล่ะโชยุนะขวดนั่นนะ
Oh, okay, so you mean this one?
ไม่ใช่
<laughs>
ใส่ลงในนี้สิใส่ลงในนี้
Oh, okay.
เป็นออกฟอร์ดหลังเขาเลยไงไม่รู้จักโชยุเนี่ยโรซี่ที่บ้านไม่มีเหรอโชยุอะ
เรามีค่ะแต่ชาวอังกฤษจะเรียกนี่ว่า soy sauce
ซอยที่มันแบบเป็นทางเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ soy sauce
Soy sauce อ๋อซอส
sauce
มันคือซอสถั่วเหลือง
Good ใช่ถูกต้อง
โอ้อย่างนี้ถ้าสมมติแบบอยากจะขอโชยุก็ต้องบอกว่าขอ soy sauce
Yes, exactly. Can I have some soy sauce, please?
จำไม่ยากแฮะไหนๆก็พูดถึงเรื่องซอสแล้วแท็กอยากรู้พวกเครื่องปรุงต่างๆเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
Okay, so what about คำว่าซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำโถ่ตะกี้ soy sauce ไปแล้วใช่ไหมซีอิ๊วดำก็ต้องเป็น
อืม
black soy sauce
Okay, nearly.
อ่าฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ but nearly. So we say dark soy sauce.
อ๋อซีอิ๊วดำแบบนี้
ใช
เอาคำต่อไปเลยอย่างนี้ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวมันก็ต้องเป็น
่ Okay.
white soy sauce น้ำลายเต็มหน้าเลย soy sauce ใช่ไหม
Okay, nearly again, but the opposite of dark is
light
yes. <laughs> Okay, perfect. So we say light soy sauce.
อ๋อ
Not white, light.
light นะอีกอันนึงที่อยากรู้ในซอสหอยนางรมเนี่ยสิ
Mm. Oh, okay, that one's easy. We say oyster sauce.
อ๋อ oyster ก็คือหอยนางรม
ใช
แล้วก็แค่เพิ่มคำว่าซอสไป
่ ใช่
นี่มันง่ายนะคำนี้ง่ายนะมันโอ้โหน่าจะเดาถูกง่ายๆเลยนะแต่คำหนึ่งที่แท็กรู้เลยนะเพราะว่าชีวิตแท็กเนี่ยต้องกินมันทุกๆวัน
Exactly. <laughs> Okay. Mm.
น้ำปลา
Okay.
น้ำปลาก็คือ fish sauce
Good. Excellent.
We are the champions
<laughs> Sit down, sit down. You're so embarrassing.
เห็นปะรู้หนึ่งคำก็ยังดีดีกว่าไม่รู้เลย
Very good.
โอเคก่อนที่เราจะลงมือทานกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาทวนสักหนึ่งทีแล้วกัน
Okay, so first of all, we had soy sauce.
ซอสถั่วเหลืองครับ
Next, we have dark soy sauce.
ซีอิ๊วดำ
Next, we have light soy sauce.
ซีอิ๊วขาว
Oyster sauce.
ซอสหอยนางรม
And finally, fish sauce.
น้ำปลาครับเอาล่ะนี่หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Hello English ขอบคุณร้านนี้ด้วยนะครับทูน่าอิจิบังนะครับที่ทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องอยู่ที่สวนหลวงสแควร์ซอย
Hello, English.
12 นะครับแวะมาทานกันได้เลยนะฮะอย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยครับรายการ Hello English รายการของเราเนี่ยช่าง
English.
เลอค่ามากเลยนะครับ อย่าลืมดูแล้วก็ติดตามนะครับ ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ และอย่าลืมนะครับ
แล้วก็
กดกดกด
like
นี่เหมือนพริตตี้สนามมวยมากเลย
ใช่
นะครับ วันนี้นะครับแจ็คและโรซี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ได้เวลาของเราแล้ว
อ่า